สวัสดีนักเรียนชั้นป.4 นะคะ วันนี้เราจะยังไม่ได้เรียนในแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนจดคำศัพท์ลงในสมุดนะคะเริ่มจากนะคะเขียนวันที่นะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีนะคะคือ Thursday นะคะ วันที่ 15 ลำดับที่ 15 คือข้างบนเป็น TH นะคะ เดือนกรกฎาคมคือ July นะคะคศ 2021 นะคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ body นะคะ body ก็คือร่างกายนะคะ ให้นักเรียนตีตารางเหมือนคุณครูเลยนะคะ ตียาวลงมาเลยนะคะ มีคำศัพท์คำอ่านและความหมายนะคะ เวลาจดนะคะ ให้นักเรียนตีตารางแบบคุณครูก่อนนะคะ แล้วก็เขียนคำศัพท์นะคะ ไปทีละคำนะคะ พร้อมกับคำอ่านและคำแปลหรือความหมายนะคะ วันนี้จะมีทั้งหมด 20 คำนะคะ จากที่นักเรียนเห็นนะคะ ใครจดนะคะไม่ทันให้นักเรียนแคปไว้ก่อนนะคะ หรือว่ากดหยุดที่หน้าจอไว้นะคะ แล้วก็จดให้เสร็จ 20 คำนะคะ ย้ำว่าจะต้องจดนะคะ เพราะว่าคุณครูจะต้องใช้คำศัพท์นี้นะคะ ในการทำแบบฝึกหัด คุณครูจะไม่ย้อนให้แล้วนะคะ นักเรียนจะต้องรับผิดชอบจดความหมายคำศัพท์คำอ่านเองนะคะมาดูคำแรกนะคะ คำแรกนะคะคือคำว่า head นะคะ H E A D head แปลว่าศีรษะนะคะ คำที่สอง hair นะคะ ผม คำที่สาม brain สมอง คำที่สี่ eye ตา คำที่ห้า nose จมูก คำที่หก mouth ปาก คำที่เจ็ด teeth ฟันนะคะ คำที่แปด heart หัวใจ คำที่เก้า muscle muscle แปลว่ากล้ามเนื้อ คำที่10 bone กระดูก คำที่11 neck คอ คำที่12 shoulder หัวไหล่ คำที่13 stomach ช่องท้องนะคะ คำที่14 arm แขน คำที่15 hand มือนะคะ พอมาขึ้นหน้าใหม่ก็ตีแบบเดิมนะคะ ตีตาราง 3 ช่องเหมือนเดิมนะ คำที่16 leg ขา คำที่17 foot เท้า คำที่18 feet เท้าสองข้างนะคะ คำที่19 toe นิ้วเท้า 20 body แปลว่าร่างกายนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเรียกอ่านทีละคนนะคะ ในครั้งต่อไปนะ จะให้สอบอ่านด้วยนะคะ ให้นักเรียนจดนะคะทั้งหมด 20 คำนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านด้วยนะคะอ้าวทีนี้นักเรียนลองมาอ่านตามคุณครูนะคะ อ่านโดยไม่แปลนะ คุณครูจะไปทีเรียงตามเลขเลยนะคะ one two three head Hair, brain, eye, nose, mouth, teeth, heart, muscle, bone, neck, shoulder, stomach, arm, hand, leg, foot, feet, toe, body นะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ ฝึกจำนะคะ ทั้ง 20 คำนะคะ เวลาอ่านอาจจะชี้ไปตามอวัยวะที่เราอ่านก็ได้นะคะ อย่างเช่น head ศีรษะก็ชี้ไปที่หัวใช่ไหมคะ hair ผมก็ชี้ไปที่ผมแบบนี้นะคะ อย่างเช่น eye เราก็ชี้ไปที่ตาแบบนี้นะคะ เป็นการฝึกการจำให้นักเรียนได้นะคะ เมื่อนักเรียนจดเสร็จแล้วนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดนะคะ เขียนแบบคุณครูเลยนะคะ ให้นักเรียนเติมคำศัพท์ให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนอาจจะวาดภาพนะคะ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะคะ แล้วแต่หนูเลยนะคะ แต่ว่าให้ชี้อวัยวะตามคุณครูแบบนี้นะคะ อ่านนะคะ อย่างเช่นคำแรกนะคะคำแรก Kru Nook ชี้ไปที่เส้นผมนะคะ เส้นผมนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ ว่าไงเอ่ย ผมนะ อันนี้ผมนะคะเส้นผมก็เป็นคำว่า hair นะคะ ข้อ 1 ข้อ 2 Kru Nook ชี้ไปที่คอใช่ไหมคะ คอภาษาอังกฤษก็คือ neck ใช่ไหมคะ นักเรียนดูข้อ 3 ค่ะ ข้อ 3 ชี้ไปที่อะไรคะ ที่อะไรเอ่ย ชี้ไปที่หัวไหล่นะคะ หัวไหล่ก็เป็นคำว่าอะไรคะ shoulder นักเรียนนำมาใส่นะคะ Kru Nook ชี้ไปให้หมดแล้วนะคะ อย่างข้อ 8 นะคะ Kru Nook ชี้ไปที่นิ้วเท้านะ นักเรียนดูดีๆนะคะ ข้อ 9 นะคะข้อ 8โทษค่ะ ข้อ 7 Kru Nook ชี้ไปที่เท้านะ นักเรียนดูส่วนที่อวัยวะดีๆนะคะ ลงมือทำนะคะ ระบายสีให้สวยงาม ขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ แล้วก็ไปฝึกอ่านนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ